ถุงนี้เป็นปุ๋ยที่จะใช้ผสมกับดินเก่าค่ะ เขาบอกว่าทำมาจากปูแล้วก็ข้างหลัง เขาจะบอกว่าอย่างกระถางดิน เบอร์5เบอร์6เบอร์8เบอร์10แล้วก็ จะบอกความสูงของกระถางดิน15เซน24เซน30เซน65เซนต้องใช้กี่ช้อน อย่างตัวนี้ดินพี่เอาออกมาจากกระถาง เบอร์10ก็ความสูง30เซนเนาะ ก็ให้ใช้3ช้อน45กรัม เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ตรงนี้ ค่ะจากนั้นก็ ผสมดินกับปุ๋ยให้เข้ากันค่ะก่อนที่เราจะรดน้ำแล้วก็ใส่ถุงดิน จากนั้น รดน้ำค่ะ รดให้ชุ่ม เสร็จแล้วก็ใส่ถุงดินค่ะ ดินมันยังแห้งเราก็รดน้ำจน ชุ่มค่ะ ดินชั้นในยังไม่เปียกค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องคุ้ยขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำรดอีกทีค่ะ ตอนนี้ก็เปียกทั่วแล้วค่ะค่อนข้างจะใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ต้องเก็บไว้ในถุงค่ะ อันนี้เป็นถุงดินเก่าค่ะ ใช้ได้ค่ะ ถุงดินสังเกตให้ดีนะ ข้างในจะเป็นสีดำ มันจะต่างกับ ถุงปุ๋ย ปุ๋ยมันจะโปร่งแสงใช่ไหมคะ ถ้าถุงดินจะเป็นมืดๆ ความแตกต่างจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ดินเก่า ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ พี่จะมัดปากถุงไว้ค่ะ แล้วก็พี่จะไว้ในร่มค่ะ ก็แค่นี้นะคะ